สวัสดีครับวันนี้เชฟกระทะไหม้นะครับไม่ได้ไปปิ้งปิ้งหรือว่าย่างย่างหรือว่าไปกี่ไปเผาที่ไหนวันนี้มาตีท้ายครัว ร้านไม่มีชื่อ ที่อัมพวาเนาะอัมพวาใช่ไหมที่นี่นี่น้ำซุปร้อนๆเลยนี
แม่กลอง
่ กำลังแม่กองใช่ไหม
จ้ะ
นี่แม่กอง นี่ก๋วยเตี๋ยว ของคุณแม่ใช่ไหมน่าจะเรียกคุณแม่ได้เนาะ
อ่ะ
นี่คุณแม่อะไร
แม่มันชื่อ
ฮะ คุณแม่ก็ไม่มีชื่อวันนี้เชฟกระทะไหม้มาที่ แม่กองเนาะ
จ้ะ
แม่กองนี่ เขาเรียกว่า บะหมี่นี่บะหมี่เชฟกระทะไหม้มาวันนี้ บอกได้เลยว่าร้านนี้แซ่บที่สุดเพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว <laughs> เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียว
ใช่
เชฟกระทะไหม้บอกได้เลยว่ามีอยู่ร้านเดียวอร่อยที่สุดในย่านนี้ก็แล้วกันเนาะใครจะไปจะมาผ่านมาร้านก๋วยเตี๋ยวก็แล้วกันเนาะที่ร้านไม่มีชื่อของคุณแม่ก็ไม่มีชื่อด้วยเชฟกระทะไหม้บอกได้เลยว่าการันตีนี่โอ้โห
ต้อง
หมูเนื้อแดงที่ทำเองด้วยเนาะแล้วก็เชฟกระทะไหม้บอกได้เลยเดี๋ยวรอเสิร์ฟแป๊บนึง กับเพื่อนฉัน <laughs> และลูกพี่ใหญ่วันนี้เชฟกระทะไหม้บอกได้เลยว่าแซ่บอีหลีเนาะนี่มาแล้วพร้อมเสิร์ฟนี่ของผมใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นี่ของเชฟกระทะไหม้เรียบร้อยแล้วบอกได้เลยว่า น้ำข้นๆแซ่บๆเดี๋ยวตักน้ำก่อน ใครมาดูหรือว่าใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะกินกันละกันนี่โอ้โห ขอบคุณค่ะ